สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา Review จอยแท้ PlayStation ทู นะครับ ซึ่งเป็นจอยแท้แบบถุงนั่นเองครับ วิธีการสังเกตจอยแท้ครับ ก็จะมีอยู่หลายๆจุดด้วยกันนะครับ อันดับแรกก็ขออธิบายเรื่องของจอยแท้ครับ จอยแท้จะมี สาม แบบครับของ PlayStation ทู ก็จะเป็นแบบกล่อง แล้วก็แบบถุง แบบถุงก็จะแยกออกมาเป็นแบบถุงคุณภาพของ Make in China ได้คุณภาพเอ่อ Make in Indonesia ครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่า Make in China ก็จะใช้มีรหัสว่ารหัส A หรือคุณภาพ A และส่วนของ Made in Indonesia นี้ก็จะเป็นรหัส H หรือ H ฮ่องกงนะครับ ซึ่งความแตกต่างมาดูกันสังเกตก็ไม่มีอะไรมากครับ ต่อไปเราจะมาดูกันนะครับของแท้เป็นไง อ๋อ ราคา ราคาตัวนี้อยู่ประมาณนี้ครับ นี่ไง ผมซื้อมาประมาณนี้ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ก็เป็นราคา ราคาปัจจุบันน่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยถึงเก้าร้อย บาทครับ ก็แล้วแต่ครับ อันนี้ผมซื้อบนห้างแห่งหนึ่งนะครับ โอเคครับ แกะออกมาเรียบร้อย มาดูส่วนต่างๆกันบ้างครับ ก็ส่วนในการแพ็กเกจของถุงครับ ก็จะไม่มีอะไรมากครับ ก็เป็นเทปใสปกติครับ ในการปิดแพ็คมาอย่างนี้เลยนะครับ แล้วจากนั้นก็จะมาดู อ่า ดูอะไรกันบ้าง อันดับแรกเป็นเรื่องของ ถ้าเป็นจอยแท้ครับ ก็จะมีตัวหนังสืออะไรที่ชัดเจน บอกปุ่มกด กดลงไปจะดูรู้สึกว่าเป็นนิ่มๆ เป็นนวลๆ แล้วก็อีกอย่างครับ เรื่องของ อ่ะ อันดับแรกเลย ตัวหนังสือ ต้องเป็นตัวหนังสือที่ชัดเจน มองดูเอา อ๋อ โอเค แต่ของเกตก็เนียนเหมือนกันนะครับ แล้วที่สังเกตง่ายๆอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของปุ่มกดนะครับ ปุ่มกด ซึ่งสังเกตนะครับ ถ้าเป็นของที่มีคุณภาพ หรือเป็นของแท้นี่แหละ เวลากดลงไปจะรู้สึกเป็นนุ่มๆครับ แตกต่างของคุณภาพเกรดก๊อปเกรด A หรือว่าเกรด B อะไรก็แล้วแต่ครับ เวลากดลงไปรู้สึกว่าจะตอบสนองกับมือดีด ดีดกลับแรงครับ แบบนี้จะเป็นแบบรู้สึกนุ่มๆครับ อ่ะ ต่อมาก็จะเป็นส่วนของ ส่วนของตัว ตัวอักษร ตัวพิมพ์ ตัวพิมพ์ ตัวพิมพ์ถ้าเป็นของปลอมครับ ก็จะเป็นลักษณะเป็นสี สีที่เห็นแบบชัดเจน เขียวก็จะเขียวแบบเขียวแป๊ด แดงก็แดงแป๊ด อะไรอย่างงี้ครับ ซึ่งก็เป็น จุดที่สังเกตได้ครับ แล้วอีกอย่างครับ การพิมพ์ครับจะไม่อยู่กึ่งกลางครับรัศจะไม่อยู่กลางรัศมีก็คือจุดกึ่งกลางของปุ่มครับ จะเอียงซ้ายเอียงขวาตาม แล้วแต่เกรดของของปลอมครับ ส่วนที่เห็นชัดๆก็คือตัวกากบาทเนี่ยครับ ถ้าเป็นของแท้ก็จะดูดีสักหน่อย แต่ถ้าบางทีถ้าเจอของก๊อปเกรด A อะไรอย่างเงี้ย ก็บางทีตัว X ก็จะกากบาทเยอะเกินไปครับ บางทีเกือบ ถึงขอบเลยก็ได้ก็ว่าได้ครับ โอเค ถ้าพูดถึงเรื่องปุ่มก็พูดถึงอนาล็อกครับ เมื่อเวลาเรากด แอล หนึ่ง เออขออภัยครับ เมื่อเรากด แอล สาม หรือ อาร์ สาม เนี่ยครับ ถ้าเป็นของแท้ครับก็จะกดแบบนุ่มนวลง่ายๆครับ ก็กดลงไปก็จะมี กดได้เลยครับ แต่ ถ้าเป็นของปลอมก็กดได้นานมาก ก็คือแบบแข็งครับ แต่นี้จะเป็นนุ่มๆกดเข้าไปก็ลงแล้วอะไรประมาณนี้ ครับ ก็อีกจุดหนึ่งก็เป็นปุ่มครับ สังเกตว่าตรงเอ่อซิลิโคนของอนาล็อกนี่ครับ จะเป็นลักษณะที่แบบว่า อืมเป็นวัส วัสดุที่ดีครับ ก็คือผลิตจากวัสดุที่ดี ก็คือจะไม่มีการที่แบบว่าสะท้อนแสงแล้วจะแบบเกาะเกาะมือครับ ดูนะ ปัดปัดนิดเดียวก็เกาะมือตามครับ ครับ แล้วสังเกตอีกทีนึงก็คือตรง ปุ่มเปิดสวิตช์ไฟอนาล็อกครับ ซึ่งถ้าเป็นของแท้ครับ จะ เสมอเทียบได้ว่า เกือบเสมอผิวนะครับ จะไม่แบบลอยขึ้นมาครับ จะเป็น ต้องให้กดแบบลึกลงไปสักหน่อยครับ เพราะว่า ตรงนี้จะสังเกตได้ครับ ถ้าเป็นแบบของปลอมนี้ปุ่มจะสูงมากครับ ในส่วนของการเปิดเอ่อสัญญาณไฟอนาล็อกครับ เพื่อใช้งานตรงนี้ โอเค อีกจุดหนึ่งก็จะเป็น อ่า โอเคครับ อันนี้เป็นรหัส เอ่อ China A เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกัน เห็นไหมเอ่ย อ่า เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็น Made in China รหัสสังเกตนะครับ อย่างที่บอกไว้ตอนต้นครับ รหัสจะใช้เป็น A ครับ เห็นไหมครับ แต่ถ้าเป็น เอ่อ Made in Indonesia ก็จะเป็น รหัสเป็น H แทนนะครับ โอเค ส่วนต่อไปก็เป็นส่วนที่เช็คได้ก็คือเป็นเรื่องของ เนี่ยครับ ขา ขา โอเค ซึ่งขาปกติในช่องแต่ละช่องจะมีสามขานะครับ แต่ ของแท้ครับสังเกตครับ ผมไม่แน่ใจว่ามาตรฐานที่เป็นแบบแพ็คกล่อง แล้วก็มาตรฐานที่เป็นแบบ H จะเป็นเหมือนกันไหม แต่ที่สังเกตง่ายๆถ้าเกิดว่า เนี่ยครับ สังเกตครับ ถ้าเราหันด้านนี้ครับ จะอยู่ทางขวามือครับ ทางขวามือจะมีช่องที่สาม ขา ที่สองจะไม่มีนะครับ สังเกตได้แค่นี้นะครับ แล้วก็ ตัวหนังสือพวกนี้ครับ ต่อมาครับ เนี่ยครับ ตัวหนังสือพวกนี้ ตรงไลน์ก็จะชัดเจน แล้วเป็นรูปๆครับ รูปมาจะเป็นตัวนูนๆ ถ้าเกิดว่าไม่มีตัวหนังสือ หรือว่าอะไรเป็นแบบเรียบเนี่ย เนี่ยครับ สังเกตตรงนี้ สังเกตเลยครับว่ายังไงก็ไม่ใช่ของแท้แน่นอนครับ ของแท้ก็จะมีสลักเป็นแบบนี้ขึ้นมาครับ แล้วก็รูปได้ ไม่ใช่เป็นแบบสติกเกอร์นะครับ โอเค เรื่องของสายบ้าง สายทีนี้ สาย เวลาจับสายครับ สายจะเป็นลักษณะข้างในจะเป็นคล้ายๆเป็นแบบขดสปริงครับ แต่ไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยครับ จะเป็นแบบแข็งแรงนิดนึง แล้วก็เป็นแบบขดสปริง ถ้าดูสังเกตตรงนี้ เออ เนี่ยครับ ถ้าเรางอครับ เนี่ย จะเป็นคล้ายๆแบบคลื่นๆนะครับ เห็นครับ จะเป็นคลื่นๆครับ ซึ่งก็คลื่นนี้เกิดจากการที่ว่ามีเออเป็นแบบสายแบบขดสปริงครับ ดูอีกทีครับ เนี่ยครับ เป็นคลื่นๆครับ ตอนนี้เห็นชัดเลยครับ เพราะว่าเขาแพ็คมาแบบงอมากครับ เนี่ย ครับ จะเป็นคลื่นๆแบบนี้ครับ เพราะว่าข้างในเกิดจากการการที่ว่ามีขดสปริงอยู่ครับ โอเค ครับ ก็เป็นไงบ้างครับ ส่วนของการ Review จอย PlayStation ทู ก็จอยนี้เป็นจอยที่ใช้งานได้กับเครื่อง พี วัน นะครับ PlayStation วัน ได้เลย แล้วก็ข้อแตกต่างจอย PlayStation วัน กับ PlayStation ทู ครับ ปุ่มกดพวกนี้ครับ ถ้าเป็นของ PlayStation วัน ครับ ปุ่มกดพวกนี้จะเป็นลักษณะเป็นแบบดิจิตอลครับ แต่ของ PlayStation ทู หรือ พี เอส ทู นี้ครับ ปุ่มกดพวกนี้จะเป็นแบบอนาล็อก เวลาเล่นเกมบางเกมครับ ก็เวลาเรากดสี่เหลี่ยมครับ ค่าก็จะเป็นค่าแบบที่ว่าไม่แน่นอนครับ ถ้าเรากดเบานิดนึงก็ค่าอาจจะเป็นประมาณ มีสเกลครึ่งนึง หรือว่าแบบค่อยๆไล่ลำดับไปครับ ส่วนถ้าเป็นแบบจอย PS วัน หรือ PlayStation วัน ครับ เวลากดไปปุ๊บ ค่าของมันก็จะเต็มเลยครับ คือไม่มีกดแต่นิดเดียวแต่ครึ่งนึงอะไรอย่างนี้ไปครับ ก็เป็นว่าเสร็จครับ แล้วจอยนี้ก็สามารถเล่นได้ทั้ง พี วัน และ พี ทู อย่างที่บอกมาครับ ครับ ก็ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้